สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาชมรถ Suzuki Swift นะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นรุ่น จี แอล นะครับสีน้ำเงินนะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับคันนี้นะครับก็ได้มีการใส่ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจาก Sento นะครับก็จะเป็นรุ่นของมินินะครับแบบสี two-tone นะครับแล้วก็จะมีการใส่ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับเป็นแบบมินินะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมหน้าตารอบคันของรถคันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับยังไงเดี๋ยวก็ไปชมกันได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาในส่วนของบริเวณด้านหน้าของตัวรถ Swift GL สีน้ำเงินคันนี้นะครับ สำหรับบริเวณด้านหน้านะครับก็จะมีการติดตั้งสเกิร์ตนะครับตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับจะมีการทำสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะตัดด้วยสีดำนะครับจะเป็นสีแบบ two-tone ครับผม ก็หน้าตาโดยรวมของบริเวณด้านหน้าก็สวยงามนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถมากๆครับแล้วก็มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับสำหรับด้านข้างรถนะครับก็จะมีตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับทั้งสี่ด้านนะครับตัวคิ้วซุ้มล้อบริเวณด้านหน้านะครับจะมีแถบสะท้อนแสงสีแดงให้นะครับแล้วก็จะมีการติดตั้งล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับเป็นลายแบบมินิครับผมลายนี้ก็ถือว่ามีลูกค้าชอบหลายคนอยู่นะครับแล้วก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างนะครับก็จะมีการทำสีเหมือนกันครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถครับตัดกับสีดำนะครับเป็นสีแบบ two-tone เช่นกันครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของบริเวณด้านหลังของตัวรถคันนี้กันนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ เออก็จะมีตัวสเกิร์ตนะครับเหมือนกันครับสีเดียวกับตัวรถเช่นกันครับแล้วก็จะมีท่อคู่นะครับผม ตัดด้วยสีดำครับผมเป็นแบบ two-tone ครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวสปอยเลอร์นะครับผมติดมาพร้อมกับชุดแต่งเลยครับ สวยงามนะครับ ชุดแต่งนี้นะครับเป็นของ Sento นะครับ ราคาก็จะไม่แพงมากนะครับผม หากลูกค้านะครับสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพาชมรถ Suzuki Swift รุ่น จี แอล สีน้ำเงินนะครับราคา ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับที่ได้มีการใส่ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับจากเซนโตนะครับเป็นรุ่นของมินินะครับสีแบบ two-tone นะครับแล้วก็จะมีการใส่ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับเป็นลายแบบมินินะครับก็หากลูกค้านะครับสนใจออกรถ Suzuki Swift นะครับหรือว่าสนใจออกรถ Suzuki ทุกรุ่นนะครับก็สามารถติดต่อมาหาผมนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สาม เก้า สาม ศูนย์ ครับเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook นะครับ Suzuki Chonburi by.Garfield ครับผมก็ยินดีบริการมากๆเลยนะครับผมก็มีบริการจองรถออนไลน์นะครับส่งรถฟรีแล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับยังไงก็สนใจติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ